สร้างแบบแบบนี้นะคะ ความยาว ยี่สิบสอง แล้วก็ตีกรอบรอบเลย อก สี่สิบสาม เราก็หารสี่ อันนี้บวกหลวมเรียบร้อยเพราะเป็นเสื้อใส่ ลำลองนะคะ ไหล่กว้าง ไหล่กว้าง สิบสี่ สามสี่ แล้วก็ สิบสี่ สามสี่ แล้วก็ เจ็ด สามแปด นะคะ วัด คอกว้าง อันนี้หลักมาตรฐาน สาม นิ้วนะคะ คอกว้าง แปด นิ้ว แล้วก็ แบ่งครึ่ง สี่นิ้ว ไหล่ลด นิ้วหนึ่ง นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเราก็ตีฉากจากจุดสามที่เราวัดลงมาสามนิ้ว ตีฉากลงไปนะคะ ส่วนคอลึก ส่วนคอลึกหน้า ห้านิ้วครึ่ง ห้านิ้วครึ่ง คอลึกหลัง สี่นิ้ว สี่นิ้วครึ่ง แล้วเราก็วาดคอ คอหลัง วาดคอหน้า นะคะ ตีเส้นจากไหล่ลงมา หกนิ้ว หกนิ้วนะคะ เอาไว้ วาดบ่าหน้า บ่าหน้า สิบสี่ บ่าหน้า สิบสี่ แบ่งครึ่ง เจ็ด นะคะ บ่าหลัง สิบสี่ สามสี่ เพราะว่าเราวางสองชิ้นนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราจะวางซ้อนแบบนี้ รอบวงแขน สิบเก้าครึ่ง เราก็วัดจากไหล่ที่เราลดลงมาแล้ว แปด นิ้ว กับอีกสองหุ่นนะคะ แล้วเราก็ วาดจากไหล่ลงไป ให้ทำง่ายๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องวิชาการเยอะ จะได้ ตัดเย็บกันง่ายๆ วิชาการเยอะ คนที่ทำใหม่ๆก็จะทำยากนะคะ เราก็จะได้วงแขนตามนี้ ส่วนสะโพก <coughs> สะโพกก็จะ กว้างกว่าอก ประมาณหนึ่งนิ้ว เราก็วัดออกไปครึ่งนิ้ว เพราะว่าเราหารครึ่ง นะคะ ตีเส้น มาที่เส้นไหล่ ชิ้นหน้าเราก็ตัดเสร็จแล้วนะ ชิ้นหลัง เราก็มา แต่งชิ้นหน้าใหม่ ชิ้นหน้าเราก็วัดไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัด ชิ้นหน้า ตามรอย ที่เราขีดไว้ ส่วนชิ้นหน้านะคะ มีจุดอกจะอยู่ประมาณนี้ เนาะ อันนี้ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่แล้วเราก็ วัด เฉียงลงมาที่คอแบบนี้ แล้วเราปิดเกล็ด นิดหน่อยนะคะ เพื่อ ไม่ให้คอป่อง นิดหน่อยแบบนี้ ถ้าใส่แล้วคอจะเรียบสวยแนบกับอกพอดี นะคะ ถ้าเป็นเสื้อคอกลมคอปาดให้ทำแบบนี้นะคะ เสื้อออกมาทรงจะสวย ใส่แล้วคอไม่ป่อง นะคะ จะแนบทุกตัว ทำแบบนี้ นะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ มาดูการทำแขนกันนะคะ รอบแขนบน สิบหก นิ้ว เราก็พับ พับกระดาษเนี่ย สิบหก นิ้วพอดีนะคะ แล้วก็แขนเขายาว สิบสี่ นิ้ว สิบสี่ นิ้ว นะคะ แขนยาว สิบสี่ นิ้ว ครึ่งสิ สิบสี่ นิ้วครึ่ง วัด สิบสี่ นิ้วครึ่ง แขนยาวนะคะ แขนยาว รอบไปแขน สิบสาม ก็หกครึ่ง เสื้อเป็นเสื้อใส่ลำลองสบายสบายนะคะ ลดแขนลงไปห้านิ้ว ห้านิ้ว รอบวงแขน รอบวงแขนเก้านิ้ว สิบเก้านิ้วครึ่ง สิบเก้านิ้วครึ่งก็เก้านิ้วสามสี่ ใต้ท้องแขน วาดลงมาแบบนี้ สอนทำแขนง่ายๆนะคะ ขีดเป็นสี่ช่องแบบนี้ แล้ว แล้ววาด วาดแบบนี้ แบบนี้ง่ายๆนะคะ ตัดตัวรวม ตัดเลย ใส่แล้วแขนไม่ตึง ถ้าลดมากแขนจะตึงนะคะ ไม่ใช่เสื้อเข้ารูป ไม่ต้องวาด ไม่ต้องลดแขนเยอะ ไม่ต้องถึงหกนิ้ว ห้านิ้ว สร้างแบบแล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เวลาตัด pattern นะคะ พอวาง pattern แล้ว ช่างจะไม่ค่อยได้ขีด เราก็จะเผื่อให้พอดีครึ่งนิ้ว สามสี่ นะคะ ชายก็สองนิ้ว แล้วแต่ใครถ้าพับใหญ่แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้ ถ้าพับเล็กก็ทำให้เล็กหน่อย สักนิ้วครึ่งก็พอนะคะ เราตัดสองชิ้น ตัวนี้ชิ้นหนึ่ง หน้าหลังชิ้นหนึ่งเป็นผ้าขาวม้าผืนเดียว ตัดค่อนข้างยากนะคะ เราก็ตัดชิ้นส่วนทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ แขนเสื้อก็จะได้วางเป็นลายเฉลียงนะคะ ตัวเสื้อก็จะได้ประมาณนี้ แล้วคอเสื้อนะคะ เราก็หาเศษผ้ามาตัด ตัดทำเป็นกุ้นคอแบบนี้ เราตัดผ้าไม่กี่ชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราตัดเย็บยังไงนะคะ เรามาต่อคลิปกันนะคะ ทำเสื้อง่ายๆเป็นผ้าขาวม้าเนาะ ผ้าขาวม้าก็เอาชิ้นหน้าชิ้นหลังมาประกบกัน เย็บไหล่ต่อไหล่ก่อนนะคะ ใส่ไหล่เสร็จเราก็จะไปโค้งนะคะ โค้งเสร็จแล้วเราก็มาเย็บผ้ากุ้นรอบคอกันนะคะ เราวางผ้ากุ้นเราก็จะตะเข็บเราก็จะวางไปด้านหลังนะคะ แล้วเราก็พับ กุ้นแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็วาง ตามตะเข็บนี้เลย แล้วเราก็เย็บ เย็บกุ้นรอบคอนะคะ วางไม่ต้องดึงนะคะ เพราะว่าผ้า ผ้าขาวม้าชิ้นนี้ เราไม่ได้อาบผ้ากาวนะคะ อย่าดึง วางธรรมดาแล้วก็เย็บ แบบนี้ไปรอบ กุ้นคอเสร็จเราก็มาเข้าข้างนะคะ เราเผื่อไว้ สามสี่ เผื่อตะเข็บข้างไว้สามสี่ ดูตะเข็บข้างให้ตรงกันนะคะ ปลาย ให้ตรงกัน เราเข้าข้างเสร็จเราเผื่อช่องไว้ผ่าข้างนะคะ เผื่อเราพับขึ้นมาแล้วก็เหลือไว้สักสามนิ้วครึ่ง นะคะ แล้วเราก็มาพับ พับชายแบบนี้ ไม่ใช่พับชายพับข้างตรงที่เราผ่า นะคะ เราก็วางขึ้นมา ทำสองข้างเหมือนกันนะคะ ข้างตัวเสื้อสองข้างเหมือนกัน เราก็พับแบบนี้มาจนถึงชายเสื้อ เราไม่ต้องย้ำเพราะว่าเดี๋ยวเราก็พับชายขึ้นไป มาดูกุ้นปลายแขนกันนะคะ ผ้าเราต่อไม่มีที่เราจะกุ้นนะคะ เพราะผ้าขาวม้าจำกัด เราก็พับตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เย็บประมาณ หนึ่งตีนผี นะคะ พับขึ้นมานิ้ว หนึ่งนิ้ว แบบนี้ เย็บยาวเลย แล้วเราก็พับลงไปแบบนี้นะคะ พับอม แบบนี้ อันนี้เรามีจักรพงเราก็จะพงริม แต่ถ้าใครไม่มีจักรพงก็ใช้พับนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็เย็บ เหมือนกุ้นธรรมดา กุ้นปลายแขนเสร็จเราก็เข้าข้างแขนท้องแขนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปโค้งริมกัน เข้าวงแขนกัน นะคะ ผ้าจะลุ่ย จริงๆแล้วก็ต้องอัดผ้ากาวแต่เจ้าของบอกไม่ต้องอัด มาพับชายเสื้อกันนะคะ เสร็จแล้ว พับชายเสื้อก็เสร็จแล้วพับใหญ่หน่อยนะคะ ตัวนี้เขาพับตั้งนิ้วครึ่งเนี่ย เราก็พับสักนิ้วหนึ่งสี่ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเป็นตัวแล้ว กุ้นคอ กุ้นปลายแขน เราเชิงผ้าไว้ด้านบนนะคะ นี่เลย สวยนะคะ ไม่ได้อัดตะกาวแต่ก็ เป็นผ้าที่ทิ้ง ตัว ไม่ยับ รีดแล้วสวยเลย นะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ใส่แล้วคอก็จะไม่ไม่ถ่วง เวลาก้มก็จะไม่ล้นตรงเนี้ย ถ้าปกติคนก้มลงไปแล้วจะมองเห็นเสื้อชั้นใน แต่เรามีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไปลองใช้ดู นะคะขอบคุณนะคะ